เออ ให้มันรู้หน่อย นี่แน่ What? What? แต่ตอนไหน
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมแตกก่อนครับป้อมแตกก่อน ต้อนรับแบบอบอุ่น อย่างฮาเลยช็อตนี้
Ally has been defeated.
ฮาจัดฮาจัด
This looks like a
ฮาจัดช็อตนี้ โอ้ซาต้าอันดับ อันดับสามครับผมซาต้าตอนนี้ อันดับที่สามนี่ครับผม โอ้ย เริ่มกันได้ยังโมสิบสิบยังไม่ได้เริ่มฮอกวอฮอกวอเล่นได้ โหมดในตำนานนี่โหมดในตำนานทั้งหมดนี้เคยเล่นในซีซั่นเก่ามาก่อน <coughs>
Who dares face the mighty Lu Bu?
เฮ้ยมีใบด้วย <laughs> กูชอบแบบนี้ ไงกูไม่เล่นแทงแล้วกูเล่นเมด <laughs> ซาต้าโอ้ my god โอ้ยไบรท์ไม่จริงไบรท์ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไบรท์มาลบไปเลดอีก
Call of the Wild.
นี่เรียกกระป๋อมใช่ไหมเนี่ยจบ
Hey, you miss me?
อันนี้หมี <coughs> โอ้โห แรงไดมอนด์หลุดมาจากโลกไหนครับเนี่ย โอ้ครับ มีคนหลุดออกมาจาก มีคนมีคนหลุดหลุดหลุด มีคนหลุดเข้ามาในนรกครับ จากแรงเหล็กปกติ แบบปกตินะ เอ้ย เย็ดเคโฟเรติโน <coughs> เอาอำลำมาแล้วปิเลตยอกยอก โอ้ผมจะจับใครดี ผมจับฟอเรนดิเมอร์จับไฮยเตะ ผมจะจับซูก้าก็ได้นะ จับใครดี ผมโหมดเนี้ยผมชอบมากเลยนะ ดึงกันมันดี แก๊กอะ ผมก็เล่นแก๊กเก่งเหมือนกันนะ ผมก็เล่นเก่งเหมือนกันนะแก๊กอะ Welcome to Hogwarts ยังจำคำพูดนี้ได้เอ้ยแต่แบบมันปรับใหม่นี่นะ Welcome to Hogwarts เดี๋ยว skill หวัดดีจ้า Shut up
Blood.
Shut up
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
แง่อำลำได้หีสมบัติ
An enemy has been defeated.
ไม่
You have been defeated.
ผมตาย
An enemy has been defeated. An ally has
วอลติโนวันดี
An enemy has been defeated.
ล็อกผมจะล็อก
You have been defeated.
เย่ โคตรโคตรมันหกนี้หมวดนี้โคตรมันแตกครับผมไลฟ์ช็อตนี้
An ally has been defeated.
คุณพระ
An ally has been defeated.
เอ้ยไม่ได้
Enemy double kill.
สวัสดีแพนด้าสวัสดี
Shut down. An ally has been defeated.
โมเลติโด
An enemy has been defeated.
ไปไหน
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อะไรไอ้หนุ่ม ผมพี่แม่นพี่แม่นอันดับหนึ่ง คนหนึ่งกำลังจอกจอก โอเค เอาหน่อยแล้วกัน
An enemy has been defeated.
ไปแล้วหนึ่ง
Double kill.
ผมกำลังไปโลก
You have defeated an enemy.
เย้มาไม่คิวแล้ว
An enemy has been defeated. Shut down. An enemy has been
เอ้เป็นไงล่ะอ้า
double kill. You have been defeated.
จุงเรียกผม
An ally has been defeated.
อ้า นี่แน่
An enemy
ฉันจะใช้ชีวิตที่ดี ย่าแต่
You have been defeated. Double kill. Shut down. An enemy has been defeated.
ล็อกโบดดึงฟอเรนติโนแล้วก็ขัง มึงทำเชี่ยอะไรมึง เอาแลกกันดิ ก็มาดิครับแลกกันนะครับ
An ally has been defeated.
นี่แน่
An enemy has been defeated.
ก็อย่างมันจัดนี้เออเออแตกหมด
You have been defeated.
อ้าวอ้าวข้ามาเองแตกครับผมช็อตนี้
An enemy has been defeated.
ดึงเอาไม่โดนด้วย
Double kill. Triple kill. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy quad kill.
ตายเหอะเอลซูเอ้ยไม่ใช่
Shut down.
ไปไหนเชฟพันเดอร์สวัสดีไปรุ่น
An ally has been defeated.
มาคุยกับผมเร็ว
Double kill. Enemy double kill. Enemy triple kill.
ลาก ลาก
Enemy onslaught.
เดี๋ยวสกอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
Enemy double kill.
กูเจ็บไปครับน้องๆ ช็อตนี้ตึงจัด
An enemy has been defeated.
โอ้ยไม่โดนเลย
Enemy dominating. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อ้าวล็อกซี่
Ultimate.
โอ้โห
Double kill. You have been defeated.
แต่คาตีนมึง
Onslaught. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แตก
The control rate has increased. Onslaught. Down. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. We're gonna win! Shut down. Enemy double kill.
เฮ้ยฟอเรสฟอเรสติโด
Double kill.
นายจะไปที่ไหน
An enemy has been defeated.
ไบรท์ไปอีกแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ด้วยเฮ้ยเบื่อลาก่อยนู่
An enemy has been defeated.
อย่างมันอันนี้อย่างมันครับผมอย่างมัน
Speak my true name.
ฉันรู้สึกถึงพลังอะไรกันพลังนี่มันอะไรกันฮักวอยังรอครับน้องๆไบรท์ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตานะครับผมเวเลท หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และไบรท์ผมก็ติดระดับจังหวัดนะครับผมของเพชรบูรณ์นะ อันดับที่สิบนะครับผมของจังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่า The Bright นะครับผม ส่วนกิลด์ล่ะครับไม่มีฮะผมไม่มีกิลด์อยู่นะครับผม ผมกะจะสร้างกิลด์เองนะ แต่ว่าต้องใช้ห้าสิบงบห้าสิบคูปอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ บ้าบอคอแตกมากเลยครับ ฮีโร่ก็มีประมาณดีครับผม มีหลาย skin อยู่นะ และตัวละครที่ผมจะเล่นบ่อยที่สุดก็คือ ไบรท์ครับผม เล่นบ่อยสุดนะ คะแนนเฉลี่ย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้า รองลงมาก็เป็นแมกก้านะครับผม อาเลน แจ็ค แวน บัตเตอร์ฟลาย โฟลริออน อาริเตอร์ ทอน เอนโซ นี่ก็จะเป็นเพื่อนผมนะครับผม ท็อปพีทีท็อป ที โอ พี ซี ซี นะครับผม ท็อป อีโว นะครับผม ที่จริงชื่อท็อป อีโว นะ เล่นยอนเก่งนะครับผม เพื่อนผมเล่นยอนเก่ง แล้วก็ฟลอเรนติโน ซึ่งถามว่าผมเล่นเก่งไหม ไม่เก่ง
Light cannot exist without dark.
โอ้ยผมก็หมดเงินกับ ผมไม่ได้ผมหมดเงินกับเกมนี้ไปประมาณสิบคูปองนะครับผมสิบบาท ผมไม่ได้เติมเยอะนะครับผมสิบบาท ก็ช่วงนั้นเข้าสู่งบประมาณนี้ ก็ อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้เอาป่ามาใช่ไหม
The most beautiful sight is a world without war.
โอเคนะครับผม วันนี้ ผมก็จะมาออกของให้ไบรท์ดูนี่ครับ ไบรท์จะเป็นตัวละครที่ ไม่เก่งต้นเกมนะครับผม คือกากมากๆครับผม เป็นตัวที่กากมากๆนะครับผม ตอนต้นเกมนะ แบบ อ่า ไงดี โอเค reset level แล้วกัน คือไบรท์ต้นเกมอาจจะไม่เก่งครับผม ออก ไบรท์ต้นเกมจะไม่เก่งเลยนะครับผม ก็จะเป็นตัวละครที่แบบเก่งประมาณตางกลางเกมนะครับผม กลางเกมนะ ก็จะเก่งแค่กลางเกมนะครับผม ไบรท์จะเก่งแค่กลางเกมกับท้ายเกมนะครับผม พยายามอย่าให้ไบรท์ไปไฟมากนะครับผม เพราะว่า ไบรท์ต้นเกมนะครับผม มันจะไม่ แบบมันจะเบามากครับผมเวลาติ เอ่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเคแป๊บนึง ตีก่อน โอเค อัพให้เขาหน่อยแล้วกัน อ่า สมมติว่าทีมเราเสียเปรียบนะครับผม อ่ะ ผม ulti นะ ก็เบานะครับผมเบามากเลยนะ คือแบบเบามากเลยนะครับผมก็เดี๋ยว เออไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ก็ออกไปนิดหน่อยแล้วกัน พารอน บูลา ดาบแดง ไอติมนี่ไอติมแดงครับผมผมเรียกว่าไอติมแดงแล้วกันนะ ได้ง่ายดี เออแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะมาพูดถึงไบรท์ต้นท้ายเกมบ้างนะครับผมเดี๋ยวกลางเกมเนี่ย ไบรท์กลางเกมนะครับผม เออไบรท์กลางเกม ประมาณสักเวลสิบเก้าแล้วกัน ไบรท์กลางเกมนะครับผมก็จะมี damage ที่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ่า กลางเกมก็จะออก item ได้แค่สาม item นะครับผมกลางเกมนะจะทำไม่ผิดนะแค่สาม item นะครับผม มันก็จะเบานะครับผมเอาติด passive เฉย มันก็ยังแรงนะ คือมันยังแรงอยู่นะครับผม มันยังแรงอยู่นะ อ่าดูนะ ก็ คือมันมันเดี๋ยวอัพก่อน มันน่าจะไม่อึดนะ น่าจะไม่ได้ออกของนั่นไงว่าละยังไม่ออกของ เร็วเข้าเร็วเข้าเออออกของเร็วออกของเร็วเออเออนั่นแหละโอ้โหแม่งเล่นเวทนี่หว่าขี้โกง โอเค มา มา combo ไบนะครับผม combo แรก
Sight is a world without
ตีแล้วก็ฟาดครับผมแล้วก็เปิด ulti
I hope you come back better than last.
แต่ถ้ามันมีไบรท์จะแพ้ทำพวก ซี ซี นะครับผมเยอะๆนะเช่นพวกโรเลออน อเล็กเตอร์อเล็กเตอร์ตัวดีครับผมไอ้นี่ไอ้นี่มันล็อกเยอะครับผม ตัวนี้มันล็อกเยอะจริงนะครับผมอัมลัม วันเดอร์ตัว stun เยอะๆนะครับผม พวก stun แล้วก็พวกทำให้ศัตรูมันติดลอยนะครับผม
Can you accept such power?
ไบรท์จะแพ้ทางพวกนั้นนะครับผม โอ้ยเจ็บ เล่นแรงนะ ไบรท์จะแพ้ทางพวกนี้นะครับผม ก็ ถ้าดีๆนะครับผมก็อย่าไป fight มากนะครับผมให้ไปเอาพวก object ไม่ก็ไปเคลียร์ creep แล้วก็ฟาร์มครับผม ก็ เอา object เช่น Dark Slayer ไม่ก็มังกรนะครับผมผมแนะนำนะเอามังกรดีกว่ามังกรมันให้เงินแล้วก็ buff buff ตีแรงขึ้นนะครับผม
World without war.
มันจะตีแรงขึ้นแบบ สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค นี่ครับผมสร้างโบนัสความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ creep และ monster ป่านะครับผมแนะนำให้มังกรดีกว่านะครับผม เวลาจะเข้านะครับผมเวลาจะไบรท์จะเข้าไฟนะครับผมก็ ต้องต่อให้มันตี stack ดีครับผมนี่จะทำให้ดู เปิดไม่ใช่ นี่ครับผมให้ทำเป็นสีสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับผม ก็สัญลักษณ์สี่แฉกอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวตายก่อนปิดอมตะก่อน นี่ครับผม ทำให้เป็นอมตะอย่างนี้นะครับผม ตีสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับผมไบรท์จะตีแรงขึ้นนะครับผม เดี๋ยว นี่ครับผม damage ขาวมันจะขึ้นนะครับผม โอเค จะลอง damage ปกติครับผมตีธรรมดา สามร้อยสามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะ แล้วก็คีแปดร้อยกว่าเนี่ยแปดร้อยสี่สิบสามนี่ครับผม
I fix what
ลองแบบติดสัญลักษณ์ครับผม ก็ damage จะแรงขึ้นนะครับผมแรงแรงแบบเท่าตัวเลยนะครับผม มันจะแรงแบบเท่าตัวเลยนะครับผม ถ้าคุณอยากลองแบบ damage burst burst แรงๆก็ออกดาบแดงได้นะครับผมบอกเลยแรงมากครับผมผมลองมาแล้วดาบแดงครับผม ท้ายเกมไบรท์จะโหดมากครับผมตัวลงเป็นตัวลงที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับผม ไม่จะเป็นตัวลงที่น่ากลัวนะครับผม นี่ครับผม damage มันจะแรงขึ้นแบบ นะครับผม แปดร้อยเจ็ดร้อยเลยนะครับผม ก็ damage ปกติ มันจะแรงมาก มันจะแรงมากๆเลยนะครับผมเวลาเปิด ulti นะวันนี้ถ้าเวลามีดาบแดงนะครับผม ulti มันจะแรงมากๆเลยนะครับผม มันจะติดครีพันพันพันเลยนะครับผม ส่วน skill ของเขานะครับผมของไบรท์นะก็ skill แรกนะครับผม เออเดี๋ยวสิ
Ultimate!
ก็ไป cooldown เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผม ไบรท์เป็นตัวละครที่แบบเอาไว้ ใน rank ไม่ค่อยจะมาเล่นกันเท่าไหร่นะ เนี่ยครับผมอาญาตสองทีหายครับผม สองทีปะวะเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นอะไรที่แรงมากๆครับผม เป็นอะไรที่แรงมากๆนะครับผมไบรท์ดี ส่วนมากแรงเขาไม่เอาค่อยมาเล่นกันนะครับผมนิยมไม่ค่อยเอามาเล่นกันเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะโดนพวกตัวซีซีแก้ทางพวกวันเดอร์บูมินนะครับผม combo อายากับทาร่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผม เป็น combo ที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมอายากับทาร่าแต่ combo ที่แบบไบรท์สู้ไม่ได้นะครับผม ไบรท์ จะเป็นตัวที่เจาะเกาะนะครับผมเจาะ ต้องเอา ก็เนี่ยถ้าใครที่จะเล่นไบรท์คิดดูดีๆก่อนนะครับผมว่า patch นี้มันน่าเล่นหรือเปล่า หรือว่าใครแบบจะลองดูซื้อดูก็ จะลอง จะลองแบบลองเล่นดูนะผมเล่นยากหรือเปล่าก็ ก็จะลองดูก็ได้นะครับผมแต่แนะนำไม่ให้ไม่ให้แนะนำนะครับผมไปซื้อพวกไอแลนดอร์แบ็กแมนดีกว่านะครับผมพวกเดอะแฟตโกงมากกว่าไบรท์นะครับผม แต่ไบรท์ท้ายเกมก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับผมน่ากลัวมากๆเลยครับผม เป็นตัวอะไรที่น่ากลัวที่สุดใน
Interesting people on a rough adventure.
มา skill แรกก็จะเป็นการปล่อยแสงไปนะครับผมทำให้ติดสัญลักษณ์นี้นะผม เมื่อติด มาติดสัญลักษณ์นี้นะผมเราจะตีเป็น true damage นะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะครับผม นี่ ตอนไบรท์เข้าใหม่ๆนะครับผมไบรท์ไม่มีตัวอะไรแก้ทางได้ครับผม บอกเลยเป็นตัวอะไรที่โคตรโกงมาก ตอนนั้นไบรท์จะเป็นหมวดหมู่ Assassin Carry นะครับผมตอนนี้เป็นแค่ Assassin อย่างเดียวแล้วมันโกงเกินครับผม
Can you accept such power?
มันโกง เกินไปหน่อยนะครับผม ไบรท์มันจะโกงไปหน่อย ชืบ ก็ตีเป็นตีปกติ ตีแรงนะครับผมบอกเลยตีแรงมากผมเอาพลัง พลังแฝง นี่ครับผมพลังแฝงที่ผมนี่คือพลังแฝงที่ผมใช้กับไบรท์นี่ครับผม ของก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว
Interesting people on a rough adventure.
ขาดชิ้นหนึ่ง ของก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนรูนเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกก่อน ก็ไปดูกันเลยครับผมรูน อ่ารูนก็ ประมาณนี้ครับผม เป็นรูน เดี๋ยวไม่ใช่ ที่จริงผมจะเอาเป็นอเวกนะผมก็จะเอาเป็นอเวก นี่ผมก็เอารูนเป็น นี่ครับผม ประมาณนี้เลยครับผม rune ส่วน rune นี้มี พลังโจมตี สี่สิบห้า ครับผมเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ผมเน้นเจาะเกราะนะไบรท์ผมเน้นเจาะเกราะครับผม คือไบรท์มันเน้น ไบรท์มันตีแรงมากครับผม ถ้าใครที่ชื่นชอบไบรท์นะครับผมก็เราไปซื้อก็ได้นะ
Cannot exist without
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับผม ก็เป็นราคาที่แบบแพงจัดๆผมกะจะจัด skin นี้อยู่นะ
Light cannot exist without dark.
ผมกะจะซื้อ skin นี้นะครับผมรอ รอมีเดี๋ยวไปเติมให้ เดี๋ยวไปเติมนะครับผมไปซื้อ skin นี้ด้วย เป็น skin ลูกรักครับผม ผมต้องการ skin ลูกรักนะผม ลูกรักผมต้องมี skin ครับผม ก็ พลังแฝงก็ตามนี้ เอ้ยไม่ใช่แอนิโมตอสอย่าไม่แย่งบทดิ พลังแฝงตามนี้ครับผม เป็นพลังเวด้า Act of Finishing ช่างเถอะ ออกเป็นเพิ่ม ดี เอ็ม อี นะครับผม แล้วก็ออกเป็นคริเวทครับผม ผมออกจากเกาะ แล้วก็ออกเป็น Honey Summoner นะครับผม Honey Summoner นะครับผม แล้วก็ Recovery นี่ครับผม แล้วก็ สายสีฟ้า แล้วก็ออกเป็น w o r l e Q นี่ครับผม โจมตีหรือสังหารคลิปจะได้ เอช พี น้อยทันได้ทันทีนี่ครับผม ไบรท์ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับไบรท์อันดับที่สี่สิบอันดับที่สิบของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ก็ขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ก็ วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับที่มารับชม สายยูน่ารักครับผม ก็ปิดตัว
We mend errors for our future.